Hello Aloha สวัสดีชาวลอสซันโตสทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Zenzozay Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมา review เรือยอชต์กัน จริงๆมันก็ออกมานานแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยว มีผู้เล่นใหม่ๆที่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เห็นว่าราคามันค่อนข้างสูง แล้วก็น่าจะเอาไว้ประดับบารมีได้บ้างนะ แต่ว่าผู้เล่นเก่าๆหลายๆคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแม่งยังกับขยะเปียกลอยน้ำนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าเรือยอชต์นั้นเอาไปทำติ่งทำแมวอะไรได้บ้างแล้วกันนะ โอเค อย่างแรกนะที่แถมมากับเรือยอชต์ก็คือเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นี่เองนะฮะเป็นเฮลิคอปเตอร์ วี ไอ พี นะครับ ซึ่ง ตามความรู้สึกของผมนะ รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะลงจอดง่ายดี แล้วก็ความไวก็ไม่ไวไม่ไวจนเท่าพวกสวิฟหรือโวลาทัสแต่มันก็ ใช้ได้อยู่นะ เอาละตอนนี้เรากำลังนั่งเรือยอชต์ไปที่เฮลิคอปเตอร์ทุยนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปที่เรือยอชต์เออ เอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันบนเหนือเรือยอชต์นะฮะซึ่งเรือยอชต์ของเรานี้จะเป็นเรือยอชต์ราคาที่แพงที่สุดนะครับมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์สองลานนะฮะด้านหน้าอันหนึ่งแล้วก็ด้านหลังอีกลานหนึ่งนะครับ อ่ะลงจอดอย่างสวยงามเอียงๆนิดนึงนะอ่าลงแล้วมาแวว เดี๋ยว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 เออเออเออเอ้ยลนลนลนอ่ะนี่ไงกลับมาดูเฮลิคอปเตอร์อีกรอบนึงนะฮะนี้เฮลิคอปเตอร์ที่แถมมากับเรือนะครับโอเคเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันว่ามีอะไรบ้าง แหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนยืนบิดตูดกันเป็นมาดากัสการ์เลยนะฮะ อันนั้นก็เป็นเรือยางนะฮะเรือยางนะครับไม่ใช่ตุ๊กตายางนะครับเรือยางกับเรือเจ็ตสกีที่แถมมานี่จะเป็นสีเดียวกับเรือเลยสีโทนเดียวกับเรือที่เราเลือกมาแต่ไอ้สีแดงดำนี่ไอ้สีแดงขาวนี่มันเป็นเรือที่เพื่อนเราขี่มาว่ะแล้วก็อันนั้นเป็นเรือสปีดโบ๊ทเครื่องยนต์ใหญ่นะฮะที่แถมมากับเรือใครอยากเอาไป drift เล่นก็เต็มที่เลยนะฮะนี่นะครับในห้องนี้นะฮะเป็นห้องกัปตันเรือเดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปดูว่าห้องกัปตันเรือนั้นเป็นยังไงนะฮะ อ้าวเข้ามาแล้วห้องกัปตันเรือนะฮะมีกัปตันยืนโง่ๆอยู่หนึ่งคนนะครับ ในห้องกัปตันเรือนี้ก็วิวสวยนิดนึงนะฮะ ก็เราสามารถเคลื่อนเรือได้แต่ว่าไม่ใช่ในการขับเองนะฮะเราต้องจ้างกัปตันเรือนะครับอยากไปที่ไหนก็ติ๊กเลือกได้เลยเนี่ยมีช้อยให้เลือกเยอะแยะเลยแต่ว่าจะไปที่ไหนก็ต้องเสีย สองหมื่นห้าพัน นะ ไปทีก็เสียทีเสียได้ตังค์ชี้หายเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราเลือกให้ดูแล้วกัน จะได้เห็นฟังก์ชันกันชัดๆนะครับไปเราเลือกไปที่นี่ดีกว่านะฮะ อ่าออกเรือแล้วออกเรือแล้ว ตอนนี้เรือของเรากำลังแล่นไปที่แซนคูโดนะที่เราเลือกไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะ อ่าไปแล้ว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  เดี๋ยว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 เรือแล่นไปทางซ้ายทำไมธงแล่นไปทางซ้ายด้วยวะเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้เราย้ายที่มาเรียบร้อยแล้วนะ เรามาอยู่กันในลุ่มแม่น้ำอเมซอนไม่ใช่นะแซนคูโด ออกมาอยู่นอกเรือแล้วนะ ชมวิวชมวิว อันนี้ตอนเรากดย้ายเรือ สองหมื่นห้าพัน ไปเมื่อสักครู่นี้ก็มีเพื่อนเราตามมาด้วยนะครับ เดี๋ยวอย่างแรกที่เราจะพาไปดูกันในเรือ ไม่ใช่อย่างแรกอย่างที่สองละ เป็นอ่างจากุชชี่ที่ท้ายเรือนะ นี่โอ้โหเกมนี้นี่เปลี่ยนเสื้อไวกว่า The Sims นะ ลงอ่างปุ๊บแม่งเปลี่ยนชุดกลายเป็นชุดว่ายน้ำเฉยเลยนะ แหมสามารถกดสั่งนั่งได้นะครับ โดยอ่างนี้ก็จะให้เพื่อนๆมา นั่งปาร์ตี้สุมหัวกันได้ประมาณสิบคนนะ รอบอ่างนี้เลย เป็นการจัด meeting ที่ น่าเหมาะสมนะ ใครอยากจัด meeting ก็จัดบนเรือนะครับ อ่าเปลี่ยนเสื้อกลับแล้วนะ <laughs> มันเปลี่ยนไวจังเลยวะ อ่ะเดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปดูภายในของเรือนะฮะ ซึ่งจุดนี้แหละฮะเป็นจุด safe zone นะครับ ก็ หลังจากเรากดเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีให้เลือกว่าจะเข้ากับเพื่อนหรือว่าจะเข้าคนเดียว ก็เหมือนคอนเหมือนคอนโดอพาร์ตเมนต์นั่นแหละ เลือกได้นะว่าจะเข้าคนเดียวหรือว่าเข้ากับเพื่อน อันนี้เราจะพาไปดูที่ห้องนอนก่อนนะฮะ นี่ครับห้องนอน เข้าห้องนี้ก่อนเลย มีอาวุธให้นะ อาวุธ ที่เขาบอกว่าอาวุธมีอาวุธแจกบนเรือนี่แหละสำหรับเด็กใหม่ที่ไม่ค่อยมีอาวุธติดตัวก็มาเก็บอาวุธบนเรือเพื่อนได้นะ หรือใครที่กระสุนหมดขี้เกียจซื้อก็มาเก็บได้ อืม เนี่ยเขาจะมีแจกอาวุธตามจุด ก็ในห้องนอนอย่างนี้มีทั้งหมดสี่ห้องนะครับ ที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่ห้องนี้ก็เป็นห้องสุดท้ายแล้วอ่ะนี่เราก็มาดูห้องน้ำมีห้องน้ำในตัวด้วย อ่างจากุชี่แต่ว่าอันนี้ลงแช่ไม่ได้ มีชักโครกนะ อันนี้เป็นฝักบัวอาบน้ำอ่าเดี๋ยวอาบน้ำโชว์ซะหน่อยนะ จะได้รู้กันว่าในอาบอาบน้ำบนเรือกับอาบน้ำในอพาร์ตเมนต์มันต่างกันไหม ก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะ อ่าปกติบิดเรียบร้อยแล้วนะฮะอาบอย่างนี้นี่ขี้กากขึ้นแน่นอนนะ เอาเมื่อกี้เราก็พาไปทัวร์ข้างล่างมาแล้วรอบนี้เราจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันบ้างนะครับ ว่าข้างบนมีอะไรน่าสนใจ ตรงส่วนนี้เลยเป็นส่วนที่สวยงามเลิศหรูอลังการที่สุดในเรือแล้วนะฮะ นั่นก็คือสาวบาร์นั่นเอง ทุยไม่ใช่นะ เป็นห้องเราส์นะฮะห้องเราส์นี้ก็จะมีวิวที่สวยงามที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งมั่วสุมชั้นดีนะฮะมีทุกอย่างให้ท่านเลือกสรรให้ท่านต้องการนะ มีแอลกอฮอล์ เป๊ปซี่ น้ำแดงนะ ไม่ใช่นะ นี่ครับ อย่างแรกเลยนะฮะที่น่าสนใจเหมาะกับเลิศหรูไฮโซอย่างเรือเรานี่ก็คือไวน์แก้วนี้นี่เองนะครับ อ่ากระดกเข้าไปกระดกเข้าไป หลังจากเรานี้ก็เราจะพามาดูห้องด้านหลังกันต่อนะ ห้องด้านหลังมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับที่มีอยู่ในห้องนั่งเล่นห้องนี้ก็คือบ้องตะลุยอวกาศกาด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 ดูดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราจะพาทุกท่านเข้าสู่เวิ้งอวกาศนะฮะ ตะลุยหลุมอุกกาบาตไปด้วยกันนะฮะ หลายๆคนก็อาจจะเห็นแล้วนะครับว่าเรือยอชต์มีคุณสมบัติข้อดียังไงบ้างนะฮะ แล้วก็หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้มันยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ยังมีโหมดป้องกันตัวเองนะฮะ หรือว่าเปิดภารกิจได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ขอพักหน้าเขียวแป๊บนึง และอย่างที่เราได้เกริ่นไว้แล้วนะฮะว่าเราจะมีโหมดคุ้มกันเรือนะครับ เจ้าโหมดคุ้มกันเรือนี้นะฮะ ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเราต้องกด M ขึ้นมาก่อน แล้วก็ไปที่อ่า Yacht Service Yacht Service เสร็จปุ๊บ กด Sound Horn ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เสียงแตรเรือนะ นี่นี่นี่อันนี้เลย อันนี้เลย Yacht Defense Yacht Defense ถ้าเราเปิดอันนี้นะฮะ มันก็จะมีปืนใหญ่คุ้มกันนะครับ แต่ถ้าเราปิดไปก็ไม่มีอะไรนะฮะ อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นการเลือกคุ้มกันนะฮะว่าปืนใหญ่นี้จะยิง อ่า จะไม่ยิงใคร จะเว้น เว้นใครไว้ ถ้าเราเลือก no one ก็คือไม่เว้นเลยนะฮะ ฆ่าแม่งทุกคน ใครที่ขับเครื่องบินเข้ามาใกล้เรา นั่นไง นั่นไง กลายเป็นโกโก้คันไปแล้วหนึ่งลายนะ โอ้โห ทันต่อยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ จริงๆนะฮะ แปรรูปเครื่องบินเป็นโกโก้คันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โห ไวจริงๆ สำหรับที่ใครที่สงสัยนะฮะว่าปืนใหญ่ยิงออกมาจากส่วนไหนของเรือนะฮะ ต้องบอกว่าเสียใจด้วยนะครับ ไม่มีให้เห็นนะ ผมลองเดินสำรวจดูทั้งเรือแล้ว เห็นแต่เครื่องบินศัตรูตกนั่นแหละฮะ แล้วตอนนี้มีไฮด้าบินโฉบมาทางเราแล้วนะฮะ เขาจะรอดหรือเปล่านะฮะตอนนี้โอ้โห เรียบร้อยนะ เข้าเป้าเต็มๆนะครับ ร่วงไปนะฮะ เป็นปะการังเทียมเลยทีเดียวนะฮะ อ่า แล้วก็หลายคนสงสัยนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามาทางอากาศเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้นั่งเครื่องบินมา อ่ะ โดดร่มมา จะเป็นยังไง เราก็พิสูจน์กันมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้เชิญเทพสตันท์แมนสองคนนะที่ผ่านการเล่นหนังมาอย่างโชคโชนแล้วนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นหนังอินเดียและหนัง เอ วี นะฮะ ตอนนี้เราได้ให้เขาขึ้นฮอไปนะฮะ แล้วก็พยายามบินมาที่เรือแล้วกระโดดร่มลงมานะฮะ เดี๋ยวเรามาชมฉากชัดๆกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะ และภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละ มีทางเดียวที่จะขึ้นมาบนเรือได้ก็คือทางน้ำนั่นเองนะฮะ แต่ว่าใครที่อยู่บนเรือก็ยังไม่สามารถควักปืนได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มาถึงไฮไลท์สุดท้ายนะสำหรับช่วงนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าผมชอบมากที่สุดตั้งแต่มีเรือยอชต์มาแล้วนะครับ นั่นก็คือภารกิจ วี ไอ พี Work นั่นเองนะครับ เป็นภารกิจอันสุดท้ายนะฮะที่มีชื่อว่า Privacy Prevention ซึ่งภารกิจนี้นะครับต้องเป็นคนที่มีเรือยอชต์เท่านั้นนะฮะ การเล่นภารกิจนี้ก็ไม่ยากนะฮะ ก็คือเราต้องมีเรือยอชต์ก่อนนะครับ แล้วก็คุ้มกันเรือยอชต์ไม่ให้คนอื่นเข้ามายึดในพื้นที่เอานะฮะ อ่ะ แล้วก็หลังจากที่เราเปิดภารกิจไปแล้วนะครับ เราจะเห็นทุกคนบนแผนที่นั้นเป็นหัวแดงหมดเลย พอหลังจากนั้นนะครับ เราจะคุ้มกันเรือต่อหรือว่าเราจะขับเครื่องบินไฮด้าไปไล่ฆ่าชาวบ้านเล่นก็ได้นะฮะ ถ้าใครถามว่า เอ้ยแม่งทำไมคนไทยฆ่ากันเองวะนี่มันเกรียนนี่หว่า บอกอ๋อเปล่านะจริงๆผมคุ้มกันเรืออยู่นะฮะ เห็นหัวแดงก็เลยฆ่าแม่งเลยนะฮะ อ่ะ ตรงจุดนี้นะฮะ จุดสีเหลืองๆอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นจุดที่คนอื่นจะต้องเข้ามายึด ถ้าเขาเข้ามาในพื้นที่นี้ได้ก็จะมีเวลานับถอยหลัง ถ้าเกิดนับเวลาถอยหลังจนหมดเสร็จปุ๊บ แล้วเราไม่สามารถคุ้มกันพื้นที่ตรงนี้ได้นะฮะ เราก็จะเป็นการจบภารกิจนั่นเองนะครับ แล้วก็ความมันของภารกิจนี้นะ ผมว่ามันอยู่ตรงที่ว่าเวลาที่ใครที่บุกขึ้นถึงเรือเราแล้วนะฮะ แล้วเวลาที่เขาตายแล้วเขาจะมาเกิดที่ท้ายเรือเรา ส่วนเราเป็นหน้าที่คุ้มกันแล้วก็จะไปเกิดหน้าเรือ แล้วก็จะมาวิ่งมาบู๊กันอยู่ในเรือเนี่ยแหละฮะ ยิงกันตลบอบอวนในเรือนี่เลยนะฮะ สนุกดีตรงนี้วิ่งใส่กันเละเลยนะ สรุปแล้วนะฮะ เรือนี้ก็คงจะเหมาะสำหรับสาย meeting นะครับ หรือว่าจะเป็นคนที่อยากจะมีไว้ประดับบารมีก็ถือว่าน่าโอเคอยู่นะฮะ แต่ใครที่อยากจะเอาไปใช้ประโยชน์นี่ขอบอกว่าเละอย่างกับขยะเปียกอย่างกับที่หลายๆคนบอกเลยนะฮะ เพราะว่ามันไม่สามารถเอาไปทำภารกิจอะไรเพิ่มเติมได้นะ ขี่ไฮยังขี่ไม่ได้เลยนะครับ เอาเงินไปซื้อ ซี อี โอ หรือว่า เอ็ม ซี ดีกว่า ถ้าใครที่อยากจะลองหารายได้วิธีอื่นนอกจากการทำไฮนะครับ เอาละฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะฮะ โชคดีแล้วก็ฝันดีทุกคนนะครับ บ๊ายบายฮะ ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว